ก็มีเหตุการณ์ที่ทางเพจเขาเอาคลิปนี้มาลงนะเขาบอกว่าเนี่ยมีตำรวจคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะนะครับแล้วก็มีปัญหากับร้านอาหารที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ พอมีปัญหาปุ๊บทำไงฮะมีการแกล้งด้วยการเบรกรถเสียงดังใส่บางวันก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าขู่เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อย นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็มีทั้งรถนะที่มาเบรกเอียดแล้วก็มีทั้งเสียงปืนที่ยิงหลายนัดนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมาจากร้านหมูกระทะของตำรวจนะฮะโดยข้อความประกอบคลิปบอกว่าเนี่ยตำรวจรายหนึ่งในอยุธยาเปิดร้านหมูกระทะและมีปัญหาส่วนตัวกับร้านอาหารที่เปิดใกล้กันบางวันแกล้งเบรกรถใส่บางวันยิงปืนระบายอารมณ์นะฮะ ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่าทางร้านที่เขาร้องเรียนเนี่ยมีแต่พนักงานหญิงจึงอยากขอความช่วยเหลือ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ไปตรวจสอบนะฮะร้านที่เขาร้องเรียนเนี่ยนะฮะเป็นร้านอาหารชื่อว่า ร้านเรือนสิริคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเกาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบกับนางสาวสิริพรแสงสุวรรณอายุ 41 ปีและคนในร้านกำลังเก็บข้าวของอยู่ถามว่าเก็บทำไมบอกว่าจะย้ายออกแล้วไม่อยู่แล้วนะครับ
ตามกล้องเลยนะพี่นะ
นางสาวสิริพรเล่าว่าร้านของเธอและร้านของผู้ก่อเหตุ มีรั้วติดกันก่อนหน้านี้ฝ่ายคู่กรณีเคยร้องเรียนเรื่องถังน้ำของห้องน้ำว่าไม่ถูกสุขลักษณะทางร้านก็ได้มีการแก้ไขแต่ก็ยังโดนแซะ นะเรื่องถังน้ำและก็เรื่องเสียงดังไม่หยุดทั้งที่ทางร้านก็ได้มีการแก้ไขมาโดยตลอดนะครับ ที่ผ่านมาทางร้านก็โดนราวีไม่เลิก แล้วก็มีการทักมาป่วนใน Facebook ของทางร้านและเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาอีกฝ่ายก็มาเบรกรถเสียงดังอยู่หน้าร้านก่อนหน้านั้นก็เคยมีการยิงปืนขึ้นฟ้าเสียงดังมาโดยตลอดทางร้านก็ไม่เคยตอบโต้อะไรล่าสุดทนไม่ไหวก็ไม่อยากจะอยู่ต่อก็เลยย้ายร้านเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ร้าน ถามว่าถ้าเกิดย้ายไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะให้เนี่ยพี่สาวเธอเนี่ยมาขายก๋วยเตี๋ยวขายเค้ก แต่จะมีการเขาเรียกว่าขยับเวลาไปขายช่วงกลางวัน แล้วก็ไม่ปิดดึกเพื่อหลีกเลี่ยง การเจอกันกับอีกร้านหนึ่งอะไรประมาณนี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
หลังคาค่ะเวลาฝนตกอ่ะน้ำเขาอ่ะลงมาบ้านหนูจนบ้านหนูท่วมหมดเลย บ้านหนูท่วมหนูก็ไม่เคยร้องเรียน จนหนูต้องเอาหินกรวดอ่ะมาลงเอง เขาแฟนเขาพาหมามาที่ข้างข้างข้างร้านหนูตลอดมาขี่ตรงป้ายตรงอะไรหนูก็ไม่เคยร้องเรียน ไม่เคยทำอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันจุกไปหมดแล้วพี่มันไม่ไหวแล้วอะ คือมันเยอะเกินไป แล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็ไม่มีพนักงานก็ออกไปบางส่วน เพราะว่าหลายคนก็กลัวความปลอดภัยของตัวเองด้วยนานแล้วอะค่ะ
คุณสิริพรยังบอกอีกว่าเราก็แค่ประชาชนธรรมดาก็ไม่มีอะไรจะไปต่อสู้เรียกร้องก็หมายความว่าเนี่ยอยากจะให้สื่อเนี่ยช่วยเหลือนะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวเห็นบอกว่าเนี่ยไปคุยกับ ฝ่ายคู่กรณีแต่ว่าไม่ได้คุยกับคนที่บอกว่าเป็นตำรวจนะไปคุยกับเมียอีกทีหนึ่งเมียตำรวจอีกทีหนึ่งนะฮะ ทางฝ่ายเมียเนี่ยยืนยันบอกว่าเนี่ยนะเสียงปืนเนี่ยนะครับไม่ใช่เสียงปืนของสามี แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ย ร้านของเราทั้งสองนั้นมีเรื่องกันจริงเรื่องปัญหาท่อน้ำแต่ปัญหา ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขช่วงฝนตกก็มีปัญหาเรื่องน้ำเน่า และมีการท้าทายกันเกิดขึ้นแต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยไปยิงปืนใส่ เขาอาจจะไปมีเรื่องกับคนอื่นมาหรือเปล่าแล้วมากล่าวหาว่าสามีเธอเนี่ย เป็นคนยิงนี่ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ ยังไม่มีข้อมูลนะว่าทาง คนที่เขาร้องเรียนเนี่ยเขาไปแจ้งความหรือเปล่านะครับ
ครับ